สวัสดีค่ะ เกรซทิตารี พงษ์ธรสาธร มิสแกรนด์สระบุรี
เปิดตัวเข้ากองก็สระบุรีก็ยิ่งใหญ่แล้ว เรามาในธีมอะไรวันเนี้ยครับ
วันนี้มาในธีมของนางเงือกค่ะ เป็นแบบ feel เจ้าหญิงแอเรียลเลย เพราะว่าอยากนำเสนอนะคะในความเป็นตัวเองค่ะ
เออ
แล้วก็เจ้าภาพปีนี้เป็นสงขลาด้วย ก็เลยอยากเอาใจทางเจ้าภาพด้วยค่ะ
อ๋อ ก็แปลว่าเอาใจทั้งตัวเองแล้วก็เจ้าภาพด้วย
ใช
แถม่เอาใจบอสณวัฒน์ด้วยในโชว์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าในโชว์เรามีน้ำพริกแล้วก็สินค้าของทาง เอ็ม จี ไอ ด้วยค่ะ
มันอย่างนี้ก็คือมันมันเข้าธีมกับของแม่มอร์ฟิล์มมากเลยขายได้ทำได้โชว์ได้แสดงได้อ่าฮะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อลังการอย่างนี้ก็ต้องสระบุรี
ใช่
ในความพิเศษในชุดโชว์ในวันนี้มันมีอะไรบ้าง
คืออยากจะนำเสนอความเป็นตัวเองเลยค่ะ
เด่นๆอือฮึ
คือหลาย ๆ คนก็จะมองถึงความแบบน่ารักของหนู หนูก็เลยอยากจะ present ความน่ารักของตัวเองให้มัน
อือฮึ อ่าฮะ
อลังการ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายค่ะและนี่ก็คือเกรซค่ะ
อ่าฮะ ก็แปลว่าประทับใจถูกใจแม่มอร์ฟิล์มที่อยู่ต่างประเทศมากที่สุด
ใช่ แม่นี่อยากมาแล้วตอนนี้อยากบินกลับมาเลยค่ะ
เออ แล้วได้คุยอะไรกับแม่ไหมเมื่อคืนนี้หรือเมื่อเช้าเนี่ย
คุยค่ะ คุณแม่ก็ให้กำลังใจมา คือแม่ก็ให้กำลังใจมาแบบสู้ๆนะลูก เข้ากองแล้ววันนี้แบบขอโทษด้วยที่แบบไม่ได้มาส่ง แต่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ที่ทางทางนู้นนะคะ แล้วก็
เออ
ขอให้ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเรามาอัปเดตสุขภาพเราหน่อยเป็นยังไงบ้างสุขภาพเราตอนนี้เพราะว่าตอนไปเกาหลีทุกคนก็เป็นห่วงเรามากเลยว่าไม่ได้ไปหรืออะไรเงี้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เกือบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเข้ากองแน่นอนค่ะ
คุณหมอว่าเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
เป็นแผลในกระเพาะอาหารค่ะใช่
อืม
ด้วยความที่อ่าเกิดจากการพักผ่อนน้อย ทานอาหารไม่ตรงเวลาค่ะ แล้วก็มันสะสมมาเป็นระยะเวลานานด้วย
คุณคุณแม่มอร์ฟิล์มก็เป็นห่วงมากเหมือนไปเฝ้าไป่
ใช
แบบต้องอัปเดตสถานการณ์ให้แฟน
ใช่ค่ะแม่ก็ไปหาแล้วก็ไปเฝ้าจนแบบแม่ขับรถกลับไปไลฟ์แล้วก็
ๆเออ
ทักมาทุกวันเลยอยากกินอะไร เป็นยังไงบ้างลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เกือบจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อาจจะมีปวดท้องบ้างเป็นบางเวลานะคะ แต่ว่าได้ยาจากคุณหมอมาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ก็ปวดท้องปุ๊บอ้อกินยาหายค่ะ
โอเค
อ่าแล้วเรื่องการเรียนของเราเป็นยังไงคุณแม่
เออ
<laughs>
มอง
เห็นแม่มอร์ฟินโพสต์ว่าหนึ่งเรื่องการเรียนเราก็หรือ
อ๋อ
drop ไว้แล้วอะไรเงี้ยก็
ตอนนี้ก็คือลาหยุดค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ มีการอ่าเข้าไปทางหาคณบดีของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
อ่า
แล้วก็ทางคณบดีเนี่ยก็ให้ลาหยุดค่ะ โดยการส่งเอกสารทางกองนะคะ แล้วก็ยื่นให้ ทางกองอ่าทางมหาวิทยาลัยรับทราบเรียบร้อยค่ะ ทางกองจัดการเรียบร้อย ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรค่ะ
ถึงเราได้มงใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราปฏิบัติ
ใช่ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่ามีการคุยไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เออ อ่าฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแฟนคลับเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเนาะเพราะว่าเราเคลียร์กันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พอหลังจากเสร็จจากกองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเคลียร์ทุกอย่างว่างแล้วก็ค่อยกลับไปเคลียร์งานส่งอาจารย์เหมือนเดิมใช่
อ่า อ่ะสุดท้ายฝากเข้าด้อมหน่อยครับ
ก็ฝากเข้าด้อมโอเนอิของหนูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เกรซ เอ็ม จี ที หกสี่ ค่ะ